สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาเจอกับเซลปิ๊กกับเซลจอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถนะคะ รุ่นสุดพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีแคมเปญดีๆอะไรบ้าง
บาย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ Toyota Revo นะคะ 2.4 ST นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถนะคะอยู่ที่ 639,000 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโปรนะคะใช้เงินออกรถเพียง 9,999 บาทนะคะ ผ่อนนะคะอยู่ที่ 9,665 บาทนะคะ 84 งวดนะคะ ตัวนี้นะคะใช้เงิน 9,999 บาทนะคะ ฟรีคอกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูของแถมเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวให้เซลล์จอยพาไปดูค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับโปรแคปเตี้ยโปร 9,900 นะคะ เราจะแถมฟรีคือคอกเสมอเก๋งเลยนะคะ พร้อมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ใช้งานเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะที่พาไปชมรถนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักไลน์นะคะ หรือว่าโทรมาส่วนตัวได้เลยนะคะ เซลปิ๊กกับเซลจอยยินดีให้บริการนะคะ โทรมาสอบถามได้ตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ